ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้าเซตามากกว่าเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่าเท่ากับพายให้เราหาค่าเซตาที่ทำให้ไซน์เซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.4500 ก็จากที่เราเคยท่องมาเนาะเราก็จะพบว่าไม่มีค่าไซน์ตัวไหนเลยที่แบบเท่ากับ 0.4500 เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องไปเปิดตาราง ซึ่งข้อนี้เนี่ยพี่ก็ ตัดมาเฉพาะตารางส่วนที่เราจะต้องใช้เนาะก็คือ ตารางตรงช่วงที่ค่าไซน์เนี่ยมันมีค่าใกล้ๆกับ 0.45 นั่นเอง ก็เวลาเปิดตารางนะคะ เวลาเราดูค่าไซน์เนี่ยหน้าที่ของเราคือจะต้องดูอยู่ 2 ช่องเนาะเพราะว่าค่าไซน์ในตารางเนี่ยมีอยู่ 2 ช่องก็คือช่องนี้เนาะซึ่งเป็นช่องที่ไล่จากบนลงล่าง แล้วก็ช่องนี้ซึ่งเป็นช่องที่ไล่จากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน ก็คือต้องดูทั้ง2ฝั่งเนาะ ซึ่ง ตอนข้อนี้เนี่ยเราจะดูแค่ฝั่งนี้ก็พอ เพราะว่าสังเกตนะคะว่าฝั่งนี้เนี่ยค่าไซน์มันจะเป็น 0.89 กว่าๆหมดเลย แต่ว่าโจทย์ต้องการ 0.45 เนาะ ตรงนี้เนี่ยแบบไม่ได้ใกล้เคียงเลยก็แบบไม่ต้องไปดูแล ดูแค่ข้อนี้ ดูแค่ตรงนี้ก็พอ ข้อนี้เขาอยากได้ค่าไซน์เป็น 0.45 ลองไล่ดูก็จะพบว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีค่าไซน์ตัวไหนที่เป็น 0.45 เป๊ะๆเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องทำการประมาณค่ะ หน้าที่ของเราก็คือเลือก 2 ตัวที่ใกล้เคียงกับ 0.45 มาก่อน ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องเป็น 2 ตัวนี้ ข้อนี้เนี่ย 0.4488 อันนี้เนี่ยเป็น 0.4514 ก็จะเห็นนะคะว่า 0.45 เนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 2 เลขนี้เลย เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอเลือกเป็น 2 เลขนี้แล้วกันนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเนาะ เดี๋ยวเราเอา 2 ค่าเมื่อกี้มาใส่มาเขียนให้เห็นชัดๆดีกว่า ก็จะพบนะคะว่าค่าไซน์ 0.4654 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.4488 เนาะ ส่วน นี่คือค่าไซน์เซตาที่เราต้องการให้มันได้ 0.4500 แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้จากตารางก็คือค่าไซน์ 0.4683 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.4514 ค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ก็คือค่า 0.45 เนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้เลย สิ่งที่เราต้องทำถัดมาก็คือการประมาณค่าเซตาค่ะ เราจะช่วยกันหาค่าเซตาว่าเซตามีค่าเท่าไหร่ไซน์เซตาถึงจะเป็น 0.45 วิธีการก็คือเราจะต้องหาระยะ ห่างระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ 0.4488 กับ 0.4514 นี่ห่างกันเท่าไหร่เอ่ย ห่างกัน 0.0026 นะคะ แล้ว2ตัวนี้ล่ะห่างกันเท่าไหร่ ค่าของตัวเลขจำนวนจริงที่อยู่หลังไซน์ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่คะ ลบเลขเร็ว พอลบเลขแล้วก็จะพบว่ามันห่างกัน 0.0029 เนาะ ทีนี้ถัดมา เราก็จะต้องหาว่า แล้ว 0.45 เนี่ย มันห่างจากตัวนี้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าไปคิดเลขมานะคะ ก็จะพบว่ามันห่างไป 0.0014 ค่ะ ถามว่าทำไมเราต้องหาระยะห่างพวกนี้ด้วยล่ะ คำตอบก็คือเราจะใช้มันในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ วิธีการก็คือ เราต้องเริ่มจากว่า ค่าของไซน์ลดลงไปเท่านี้ เราต้องเริ่มจากบรรทัดที่เรารู้ค่านะคะ สิ่งที่เรารู้ค่าเนี่ยก็คือเรารู้ว่าค่าของไซน์มันลดลงไปเท่านี้ ถ้าค่าของจำนวนจริงลดลงไปเท่านี้ค่ะ แล้วบรรทัดถัดมาในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะต้องเป็นบรรทัดที่เราต้องการถูกไหมคะ ข้อนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่าค่าของจำนวนจริงอ่ะจะลดลงไปเท่าไหร่ใช่ไหม เราอยากได้ค่าเซตาสิ่งที่เราต้องการก็คือเราควรจะหาว่า2ตัวนี้เนี่ยห่างกันเท่าไหร่ถ้าอยากรู้ว่า2ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่ก็ต้องคิดมาจากระยะห่างระหว่าง2ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งข้อนี้เนี่ย2ตัวนี้มันห่างกัน 0.0014 ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่ก็ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ เอาตัวนี้หารตัวนี้แล้วก็คูณตัวนี้ค่ะ เป็น 0.0029 ส่วน 0.0026 แล้วก็คูณด้วย 0.0014 นั่นเองทีนี้ก็ไปคิดเลขออกมา แล้วก็จะพบว่า เจ้าก้อนนี้เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 0.0016 ค่ะ ก็แปลว่าถ้าเราต้องการให้ค่าไซน์ของเราลดลง 0.0014 เราก็ต้องทำให้ค่าของจำนวนจริงเนี่ยลดลงไป 0.0016 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ค่าเซตาแล้วค่ะ ค่าเซตาของเราเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 0.4683 ลบ 0.0016 ค่ะ ซึ่งพอลบเลขออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4667 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ข้อสรุปว่าไซน์ 0.4667 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.4500 ค่ะ ก็ได้คำตอบออกมาแล้ว แต่ว่าข้อนี้เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้เนาะ ข้อนี้ยังต้องทำต่ออีกค่ะ ทำไมถึงต้องทำต่อล่ะ ถ้าน้องๆจำได้ ในวงกลม1หน่วยของเรา สมมุติว่านี้คือวงกลม1หน่วยเนาะ มีแกน x แกน y น้องจะสังเกตเห็นนะคะว่า เนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าเซตาของเรา มีค่าตั้งแต่0ถึงพายใช่ไหม แปลว่า คำตอบของเราเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยในครึ่งวงกลมข้างบนนี้ ซึ่งในครึ่งวงกลมเนี้ย ข้อนี้เขาต้องการค่าไซน์ถูกไหมคะ ค่าไซน์เนี่ยก็คือค่า y ถูกไหม ในครึ่งวงกลมอันเนี้ย มันมีอยู่2ตำแหน่งที่ทำให้ค่า y เท่ากันสังเกตไหมคะ ทั้ง2จุดเนี้ยมันมีค่า y เท่ากัน ก็หมายความว่าจะต้องมีค่าเซตา2ค่านั่นเอง ที่ทำให้ไซน์เซตาเนี่ยเป็น 0.4500 แล้วเนื่องจากข้อนี้เราได้มาแล้วอันหนึ่งเนาะว่า ถ้าเซตาเป็น 0.4667 จะทำให้ค่าไซน์เนี่ยเป็น 0.4500 หน้าที่ของเราก็คือหาอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ช่วยกันหาว่า อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นอะไร แล้ววิธีการหาคือยังไงล่ะ ข้อนี้เนี่ยนะคะก็เนื่องจากว่าทั้งสองค่าตรงนี้มีค่าไซน์หรือค่า y ที่เท่ากัน ก็แปลว่า ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเป็น 0.4667 แปลว่าระยะตรงนี้เนี่ยก็ควรจะเป็น 0.4667 ด้วย ถ้าตรงนี้เป็น 0.4667 น้องๆคิดว่าน้องๆจะสามารถหาได้หรือยังคะว่าตั้งแต่ ตรงนี้ จนถึงตรงนี้เนี่ยยาวเท่าไหร่ แน่นอนเนาะว่าต้องหาได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าครึ่งวงกลม มันต้องยาวพายถูกไหม ถ้าตรงนี้ 0.4667 ก็แน่นอนว่าตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็น พายลบ 0.4667 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็เลยได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ 2 คำตอบ คำตอบแรกนะคะก็คือ 0.4667 ค่ะ ส่วนนี้คำตอบนะคะก็คือ พายลบ 0.4667 ค่ะ ข้อนี้ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ก็สำหรับข้อนี้นี่นะคะก็คือเริ่มจากการเปิดตาราง แต่เนื่องจากว่าตามตารางเนี่ยนะคะก็จะพบว่าเขาไม่ได้ให้ค่าไซน์เป็น 0.45 มาเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดต่อเนาะ เราต้องเลือก ค่าไซน์2ตัวที่ใกล้เคียงกับ 0.4500 ซึ่งเราก็พบว่าเป็น2ตัวนี้ ถัดมาเราก็ต้องใช้เรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เนาะ ก็เนื่องจากว่า เรารู้ว่าค่าไซน์ของ2ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่ เมื่อจำนวนจริงหลังไซน์เป็นเท่าไหร่ แล้วเราอยากรู้ว่าเซตาเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็หาได้จากระยะห่าง ของ2ตัวนี้ ซึ่งระยะห่างของ2ตัวนี้ก็หาได้จาก ระยะห่างของ2ตัวนี้นั่นเอง ใช้เรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือเทียบว่า ถ้า2ตัวนี้ห่างกันเท่านี้ เนื่องจาก2ตัวนี้ห่างกันเท่านี้ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ถ้าห่างกันเท่านี้ เราก็จะรู้ว่า2ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่ พอรู้ว่ามันห่างกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็แค่ไปคิดเลขต่อ เราก็จะพบว่าเซตาเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยต้องระวัง เนื่องจากว่า ข้อนี้เขากำหนดมาว่าเซตาของเราเนี่ย มีค่าได้ตั้งแต่0ถึงพายเนาะ แล้วตั้งแต่0ถึงพายตัวอันเนี้ยมันมีเซตาอยู่2ค่าที่ทำให้ได้ค่าไซน์เป็น 0.45 เราก็เลยต้องหาทั้ง2ค่านั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเซตามีค่าตั้งแต่0ถึงพายส่วน2หรือก็คือแค่ตรงนี้ เราก็ตอบคำตอบเดียวก็พอค่ะ นี่คือเรื่องที่ต้องระวังนั่นเอง
วิธีการสะสมความรู้ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะ
นี่
สมุด
สมุดอยู่นี่
นี่นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่เจอแล้ว
3. ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงนี่
สัก10 โมงถึงเที่ยงเลยไหมป้า
อืมอืม
กำลังดีเลย2 ชั่วโมง
4. ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกิน
ไปกินกันดีกว่า
อร่อย
5. ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
แอปนี้โหลดยัง
ไหน
โหลดแล้วโหลดแล้ว
น่าใช้มากเลย
อืมในเรื่องกูนะ
ใช่แอปสวยมากเลยอ่ะ
กดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
5 วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย